สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นชุดคอมประกอบ i ห้า สามสี่เจ็ดศูนย์ ภายในเซ็ตลูกค้าจะได้ CPU Core i ห้า สามสี่เจ็ดศูนย์ เมนบอร์ด บี เจ็ดห้า RAM แปด จี บี SSD สองร้อยห้าสิบหก จี บี PSU สี่ร้อย วัตต์ พัดลม CPU พัดลมระบายความร้อนและ ATX Case ค่ะ สินค้าชิ้นนี้สามารถใช้เล่นเกมและทำงานได้ สามารถใส่ HDD หรือว่า SSD ได้ลูกค้าสามารถเพิ่มได้ตามความต้องการได้เลย สินค้าชิ้นนี้ระบายความร้อนได้อย่างทั่วถึงทนความร้อนได้ดี ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงเสียบสายก็สามารถใช้งานได้เลย ขนาดของสินค้าจะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรยาว สามร้อยสิบมิลลิเมตรสูง สามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรสินค้าชิ้นนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบปฏิบัติการอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งสินค้าชิ้นนี้ดีมากๆทางร้านแนะนำเลยค่ะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ